สตาร์ KOL ค่ะ สวยที่สุดแล้วนะคะ อาจารย์ลูลูของเราเองค่ะ
มีถือกระเป๋านำโชคด้วยนะคะ
เดี๋ยวอาจารย์ลูลูนะคะ จะมาช่วยผลักดันสินค้าไทยของเรานะคะ อาจารย์ลูลูกับคุณส้มตำค่ะ ถ้าอยากประสบความสำเร็จในเรื่องของการไลฟ์สด และในการบุกตลาดจีนก็สามารถติดต่อพวกเราได้นะคะ ก็จะเป็นห้องเรียนของเราในเรื่องของการไลฟ์สดนะคะ หากใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อโค้ชณัฐาได้เลยนะคะ
ห้องนี้นะคะเป็นห้องที่เราสามารถใช้สำหรับการถ่ายโฆษณาสินค้านะคะ หรือว่าใช้สำหรับถ่ายรายการทีวี หรือว่าสัมภาษณ์เจ้าของแบรนด์ค่ะ อ่าอันนี้จะเป็นห้องไลฟ์ด้วยห้องแต่งตัวด้วย
อุปกรณ์ครบครันมากจริงๆ นี่ทีมงานหลังบ้าน
นี่นะคะก็คือห้องไลฟ์สดของที่นี่ และที่สำคัญนะคะสำหรับคนที่จะมาใช้สถานที่ที่นี่ได้ก็คือคนที่มีความร่วมมือกับสมาคมนักธุรกิจอาเซียน สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้ว่าสมัครสมาชิกอย่างไร และที่สำคัญที่นี่เรามีทีมที่ดูแลหลังบ้านให้ด้วย มีทีมไลฟ์สดให้ด้วย หรือถ้าท่านอยากมาด้วยตัวเองสามารถเดินทางมาร่วมกับพวกเราได้ สอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้นะคะ ดูกันได้เลย ถ้าเป็นสมาชิกของสมาคมนะคะ เพียงท่านมีสินค้ามีมาตรฐานตรงตามมาตรฐานของประเทศจีน เช่น ซี ไอ คิว จี เอ ซี ซี นะคะ Trademark และถ้าเป็น Product ในเรื่องของ Skin Care ท่านต้องมี เอ็น เอ็ม พี เอ นะคะ ถ้าท่านมีสิ่งเหล่านี้ที่โอพูดมาแล้วเนี่ย เตรียมตัวกันได้เลยนะคะ แล้วก็มาเป็นสมาชิกสมาคมกันนะคะ
那我们有这个检测报告吗？我们的产品？
啊，我们有的，我们的品牌有的这种。
对对对，是的，是的。
คือถ้าไม่มีอันนี้อะค่ะ
อ๋อ
คือขายที่จีนไม่ได้เลย
อ่ะจะต้องมีเอกสารในเรื่องของ Food Safety Test นะคะ ต้องเป็นฉบับเต็มเท่านั้น ซึ่งจะมีรายละเอียดของสินค้าและมี
อ่า
จี บี ต่างๆ รายละเอียดของความปลอดภัยของตัวสินค้าค่ะ ตาม จี บี มาตรฐานของประเทศจีนนะคะ
ทำไมตัวนี้ถึงถึงเป็นสิ่งสำคัญคะ
คุณคะ
因为它要进入中国的卖，相当于得得到中国这边的资质认证才可以。对。
เรนเจิง หนูก็ไม่กล้าขายนะคะ ถึงแม้ว่าของมันจะดีขนาดไหน แต่ถ้าไม่ถูกกฎหมายเนาะแล้วก็ไม่ได้รับมาตรฐานค่ะ ไทยลูลูก็ช่วยไม่ได้นะคะ ขายไม่ได้ด้วย
ตอนนี้เราก็เซ็น เอ็ม โอ ยู กับไทยลูลูแล้วนะคะ ดังนั้น partner นะคะ สมาคม เอ บี เอ ของเรานะคะ ได้เป็น partner กับทางไทยลูลูเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอกาสดีของทางเจ้าของแบรนด์เองแล้วนะคะ
给外国用的。对啦，咱们今天这个东西可能很多人不认。
เข้ามาไลฟ์กันเยอะๆกับพวกเรานะคะ